กระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตและไทม์ไลน์ตอนนี้เตรียมส่งต่อ feedback นะคะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร้อยหน่วยงานติดต่อกลับมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีการประชุมแล้วก็เตรียมการประชุมชุดใหญ่ก่อนสงกรานต์นี้ เพื่อดำเนินการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งสอดคล้องกับท่านนายกรัฐมนตรี ว่าได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังท่านลวรณแสงสนิทและก็ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ไปติดตามแจ้งไทม์ไลน์โครงการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตและนำมาประชุมต่างๆว่าจะสามารถดำเนินการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตส่งต่อนะคะลุ้นว่าจะเป็นข่าวดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้หรือไม่ วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ประเด็นฮิตฮอตที่สุด แล้วก็เดินทางไปไหนคนก็จะถามนะคะว่าแจกเงินเมื่อไหร่ดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลจะเดินหน้าเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อไหร่อย่างไรเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้แล้วก็รอคอย วันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีมีการให้สัมภาษณ์หลังจากที่ท่านนะคะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอสีคิ้วแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าตอนนี้โครงการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้มีการมอบหมายให้ท่านจุลพันธ์แล้วก็ปลัดกระทรวงการคลังชี้แจงไทม์ไลน์แล้วก็จะมีการประชุมในวันนี้แหละค่ะแล้วก็รอเกาะติดไปพร้อมๆกันก่อนที่จะส่งเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่แล้วก็ส่งเข้าครม.ในการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะในประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้การสัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะว่าโครงการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ค่ะจะมีการมอบหมายให้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังค่ะได้ชี้แจงถึงกำหนดนะคะของโครงการอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนและก็รอคอยทุกคนมีความห่วงใยและในวันพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงทุกขั้นตอนในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งตรงกับวันนี้เลยค่ะ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นเกาะติดไปพร้อมๆกันใครที่ลุ้นแล้วก็เกาะติดในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตขอเสียงหน่อยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ